สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม PubGMobile ผมจะมาทำการเปิดการ์ด คูปอง supply จำนวน 30 ใบ แล้วก็คูปอง กล่องคลาสสิกจำนวน 11 ใบ ทั้งหมดก็ 41 ใบ เรามาดูกันครับว่า 41 ใบเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ผมขอเปิด กล่อง คูปองคลาสสิกก่อนนะครับ เพราะว่ามีจำนวนน้อยกว่า มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ใบแรกมาเลยครับ โอ้โห เป็นเสื้อ ตัวนี้ผมมีแล้ว เปิดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นอะไร เหมือนสเปรย์เหรอ น่าจะเป็นสเปรย์มั้งครับ ใบที่3โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้ชุด เดี๋ยวขอออกไปดูก่อนนะครับ นี่ชุดใหม่ของเรา ก็ ไม่เชิงใหม่นะ ผมว่ามันดูเรียบจนเกินไป ขอกลับไปเปิดกล่องใหม่แล้วกัน ต่อไปเป็นใบที่ 4โอเค สติกเกอร์ ใบที่ 5 โอ้โห ได้เหรียญ แบบนี้ก็เกลือสิครับ รองเท้าเน่าๆ 1 คู่ เสื้อตัวนี้มีแล้ว โอ้โห เหรียญ ตายอย่างนี้ตาย โอ้เหรียญมาอีกแล้ว เหรียญแตกรัวๆ ขอชุดเท่ๆหน่อย โอ้โห เอาหัวโขกผนังได้ไหมเนี่ย รองเท้าเน่าๆอีก1คู่ หมดแล้วครับ 11 ใบ เกลี้ยงเลย สรุป 11 ใบเรา ของดีเราได้แค่ชุดนี้ชุดเดียว เดี๋ยวเราไปดูคูปอง supply กันนะครับ คูปอง supply 30 ใบดูซิเราจะได้อะไรบ้าง ใบแรกมาเลยครับ เปรี้ยงเข้าให้ พาม โอ้โห สเปรย์แฟรงเกน ลูกที่2ว้าวเสียดาย เป็นเสื้อวัน น่าจะได้ถาวรเนาะ ใบที่3ครับผม โอ้โหเป็นชุด เช่าอีกแล้ว ดวงไม่ดีเลยวันนี้ เนี่ยผมอยากได้กระเป๋าใบเนี้ยผมว่ามันสวยดี กระเป๋ากับชุดเนี้ย สองอย่างนี้ถ้าได้นี่โอเคเลย เราลุ้นดูเหลืออีก26ใบ26ใบ เปิด10ครั้งสักทีนึงดูลองดูอ่ะ ไม่กดข้ามด้วย พาม โอ้โห เฮ้ยได้หมวกมา หมวกใหม่ ขอไปดูหมวกกันนะครับ อันนี้เป็นสเปรย์ที่เราได้มาใหม่ กับหมวกใหม่ โอ้โหเข้ากับชุดพอดีเลย แก้วเลยครับแบบนี้ ขอลองเปิดอีกครั้งหนึ่ง เหลืออีก16ใบสุดท้าย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอ้โห แบบนี้ขาดทุนไหมเนี่ย โอ้โห อยากได้ชุดอ่ะ ขอชุดสักชุดหนึ่งกระเป๋าก็ได้ โอ้ตายตายตาย ผมว่าผมจะลองเปิด10ครั้งอีกสักใบหนึ่ง ไม่กดข้ามนะ ถาวรไหม โอ้โห หมุนให้ดีใจแต่ไม่มีถาวรเลย <laughs> หมวกออกรัวๆโอ้ยเป็นเศร้าเลยครับแบบนี้ เป็นเศร้าเลย แล้วก็2ใบอีก1ครั้ง โอ้โห แอบดีใจนะนึกว่าจะได้ถาวร สุดท้าย โอ้โห สติกเกอร์ แห้วครับ อ้าว อ้าว มีให้เราเลือกด้วย ระหว่างกระเป๋า กับชุด แต่ชุดไม่มีชุดที่ผมอยากได้อะ ผมอยากได้กระเป๋าอะ ผมเลือกกระเป๋าดีกว่า โอ้โห เป็นเศร้าอยากได้กระเป๋าเอาชุดมาให้ทำไมเนี่ย บ้าบอ โอ้โห คาใจเลยแบบนี้คาใจเลย ผมว่าผม มีจีอยู่ 2-3 พัน ค้าง ขอแก้แค้นอีกสักตาหนึ่งอ่ะ มา10ใบ กดข้ามตานี้ กระเป๋ามาไหม กระเป๋า กระเป๋า โอ้โห กระเป๋า โอ้ย เขาคิดจะให้ผมได้ไหมเนี่ย กระเป๋าเนี่ย เอาละครับ สรุปที่เราได้ถาวรมาก็จะเป็นชุด แล้วก็หมวก ใบนี้ แล้วก็เสื้อ 1ตัว ตัวนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอบหน้าเก็บใหม่ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ